สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดวานก็จะมาเล่าตอนที่ 11 ของเรื่องสามีข้าคือฮีโร่นะคะ ให้กับท่านผู้สนใจแล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามรับฟังสามีข้าคือฮีโร่อยู่ค่ะ ก็ตอนที่ 11 นะคะ ก็เริ่มต้นด้วยนักฆ่าสาวเนี่ยที่เอามีดนะคะมาไว้ขู่หนิงอี้ที่จะเข้ามาใกล้นางเพื่อจะช่วยดูแผล หนิงอี้ก็กลัวค่ะ แล้วเขาก็เลยบอกว่าได้ข้าไม่เข้าไป แล้วเขาก็บอกให้นางนะคะ อยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวต้องการอะไรอ่ะ ก็เข้าไปเอาของให้ที่อยู่ในห้องด้านในได้ รอให้พวกคนที่ตามจับท่านน่ะไปกันก่อนนะ แล้วเขาก็แนะนำตัวว่าข้าเนี่ยชื่อหนิงลี่เหิง ปกติข้าไม่ได้เป็นคนพูดมากแบบนี้หรอก แต่ข้าตื่นเต้นที่เพิ่งเคยเจอจอมยุทธหญิงเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยถ้ามีเรื่องอะไรให้ช่วยนะ ก็ออกไปข้างนอก เลี้ยวขวาไปก็จะมีสถานที่ที่ชื่อว่าจูจี้ ที่นั่นน่ะเป็นเพื่อนของข้าทั้งนั้นเลย แล้วเขาก็กลับออกไปจากลานบ้านของหลี่ผินนะคะ ที่สำนักศึกษาค่ะหนิงอี้ก็ประชุมกับผู้ร่วมหุ้นนะคะ เหลา จูจี้อีกครั้งหนึ่งก็แจ้งกับทุกคนว่าเนี่ยพ่อบ้านเกิงได้จัดการสถานที่ที่จะเปิดร้านได้แล้ว แล้วก็บอกสี่สหายว่าทั้งสี่ก็นับว่าเป็นหุ้นส่วนที่ร่วมแรงออกเงินออกความคิดกันมาโดยตลอด มีส่วนในการตัดสินใจในหลายเรื่องและที่สำคัญเนี่ยถ้าไม่มีไข่เป็ดของแม่นางเนี่ยข้าก็คงคิดเรื่องไข่เยี่ยวม้าออกมาไม่ได้ข้าจึงยกให้นางมีความดีความชอบอันดับหนึ่ง แม่นางเนี่ยก็รีบพูดว่าข้าไม่กล้ารับ นางก็แค่ทำเรื่องเล็กน้อยเท่านั้นเองหนิงอี้จึงบอกว่าไม่ต้องเกรงใจ ข้าเลยอยากเสนอว่าให้ท่านน่ะเป็นเฒ่าแก่ของเหลาจูจี้ ดูแลเรื่องน้อยใหญ่ มีใครเห็นต่างไหม หุ้นส่วนทุกคนต่างก็ยอมรับแล้วก็เห็นด้วย หนิงอี้เลยให้พ่อบ้านเกิงเนี่ยเอาโฉนดร้านออกมาให้นาง แม่นางเนี่ยบอกว่าเป็นท่านที่ออกความคิด ข้าอาจรับไม่ได้ คือข้าไม่อาจรับได้นะคะ รีพินก็บอกว่านี่ไม่ใช่เวลามาถ่อมตัว ลูกค้าที่มาซื้อไข่เยี่ยวม้าน่ะก็เพราะท่านเลยนะ แม่นางหยวนก็บอกว่าใช่ๆถึงเวลานั้นน่ะก็มีท่านนี่แหละเป็นหน้าเป็นตาให้ร้าน เป็นท่านเหมาะสมที่สุดที่จะดูแลร้านนี้ หนิงอี้จึงพูดต่อว่าเนี่ยทุกคนต่างก็สนับสนุนท่านรับไว้เถอะ แม่นางเนี่ยก็เลยยอมรับไว้ค่ะ จากนั้นเนี่ยหนิงอี้ก็ออกแบบสัญลักษณ์ของร้านนะคะ ออกมาให้ทุกคนดูเป็นเหมือนโลกค่ะ ก็คือเป็นโลโก้นะคะ รูปไข่เยี่ยวม้านั่นเอง เขาก็บอกว่าเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางการค้าของพวกเรานำไปติดไว้ให้ทั่วเจียงหนิงเลย ทุกคนก็จะได้รู้จักร้านเราหนิงอี้ก็บอกแม่นางหยวนว่าเนี่ยเรื่องทรงเสียนนั้นท่านไม่ต้องห่วงค่ะมีวิธีจัดการ จากนั้นนะคะในที่สุดค่ะเหลา จูจี้นะคะก็เปิดกิจการเป็นร้านที่ใหญ่โตแล้วก็มีรูปปั้นไข่เยี่ยวม้าใบใหญ่ยักษ์เป็นสัญลักษณ์วางไว้หน้าร้านหลี่ผินก็บอกหนิงอี้ว่าเนี่ยเราขายแค่ไข่เยี่ยวม้าแต่ทำซะใหญ่โตขนาดนี้ขาดทุนไม่ได้นะหนิงอี้จึงพูดขึ้นว่าเนี่ยเปิดกิจการวันแรกก็กลัวขาดทุนแล้วแบบเนี้ยข้าคืนเงินทุนให้เจ้าก็ได้นะเพื่อนๆต่างก็บอกว่าไม่ไม่เขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นหนิงอี้จึงพูดต่อว่าเนี่ยถ้าอย่างนั้นก็แยกย้ายกันไปทำงานเถอะหนิงอี้ค่ะมาหาแม่นางเนี่ยที่บ้านนะคะตอนนี้นางยังไม่คือนางก็ยังตื่นเต้นอยู่มากเลยค่ะไม่กล้าที่จะออกไปยืนรับแขกเรือในฐานะของเฒ่าแก่ร้านหนิงอี้ก็บอกว่าเนี่ยเขาเข้าใจดีชีวิตเมื่อ 20 ปีก่อนของนางเนี่ยประสบการณ์มากมายที่นางเจอทำให้ไม่อยากกลับไปอีกแต่เมื่อวันงานกวีผู้หยวนก็ได้เห็นแล้วว่าเจ้าน่ะเป็นดาวที่โดดเด่นที่สุดข้าหวังว่าท่านน่ะจะเป็นเฒ่าแก่ที่เก่งและฉลาดที่สุดที่จะดูแลร้านได้ดีข้าเตรียมทุกอย่างไว้ให้ท่านแล้วท่านรีบเปลี่ยนชุดนี้ซะแล้วออกไปทุกคนน่ะกำลังรอท่านอยู่จากนั้นค่ะแล้วเขาก็กลับไปนะคะ ที่เหลาจูจี้นะคะก็มีลูกค้ามาใช้บริการมากมายเลยเซินเหมี่ยวค่ะเดินไม่ทันระวังก็ชนกับลูกค้าที่กำลังเข้ามาท่านหนึ่งนะคะนี่ลูกค้าก็ไม่พอใจจะมีเรื่องกันละแต่ว่าแม่นางเนี่ยก็ออกมาค่ะนางแต่งตัวงดงามชดช้อยพร้อมด้วยรอยยิ้มออกมาขอโทษแทนเซินเมียวแล้วก็บอกว่านี่คุณชายเซินน่ะไม่ใช่คนงานแต่เป็นหุ้นส่วนของร้านก็อาจจะไม่คล่องแคล่วไปบ้างนางต้องขอโทษแขกท่านนั้นด้วยแล้วก็คิดราคาสุราเพียงครึ่งเดียวนะคะเป็นการขอโทษทำให้ลูกค้าพอใจไม่เอาเรื่องและนางก็ได้ประกาศกับแขกว่าเนี่ยวันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรกก็จะมีการเพิ่มของท่านเล่นเป็นพิเศษให้กับทุกโต๊ะเลยก็เลยทำให้ลูกค้าต่างก็ยินดีนะคะ เจ้ากรมฮั่นค่ะได้ใส่แผ่นทองไว้ในเทียบเชิญที่จะนำไปมอบให้ท่านฉินนะคะ ก็ลูกน้องเขาก็ถามว่าทุกครั้งที่ท่านกลับมาเจียงหนิงเนี่ยต้องส่งเทียบเชิญไปให้ท่านฉินตลอดแต่ก็โดนปฏิเสธเรื่อยมาท่านฉินลาออกจากราชสำนักมาแล้วแม้ตอนนี้เหลียงกับจิ้งจะลบกันเนี่ยก็ดูท่าว่าเขาจะไป กลับไปราชสำนักอีกทำไมท่านถึงต้องทำแบบนี้ด้วยเจ้ากรมฮั่นก็พูดขึ้นว่าท่านฉินน่ะอดีตเคยแบกรับผิดแทนคนมากมายในราชสำนักมีหลายคนที่ติดค้างน้ำใจเขาคนเช่นนี้ไม่ช้าก็ต้องโดนเรียกตัวกลับไปยังราชสำนักข้าจะใช้โอกาสตอนเนี้ยที่เขายังตกต่ำอยู่นี่แหละรอให้เขาใหญ่โตแล้วเข้าไปหาเนี่ยเขาจะสนใจข้าได้อย่างไรก็ต้องอาศัยจังหวะเวลานี้ล่ะ เจ้ากรมฮั่นได้ส่งเทียบเชิญที่ เรือนนะคะท่านฉินด้วยตัวเองบ่าวในเรือนก็บอกว่าท่านฉินไม่อยู่ออกไปข้างนอกเขาก็บอกว่างั้นข้าฝากเทียบเชิญไว้ให้ท่านฉินได้หรือไม่บ่าวก็เลยบอกว่าเป็นคำสั่งท่านฉินที่ห้ามรับเทียบเชิญของกำนันแทนเขาจึงไม่อาจทำตามได้ต้องขออภัย จากนั้นนะคะภาพก็ตัดมาที่เหลาจูจี้ค่ะท่านฉินแล้วก็คังเสียนมาที่ร้านนี่แหละนะคะหนิงอี้ก็บอกว่าเอ๊ะลมอะไรพัดท่านทั้งสองมาได้คังเสียนก็บอกว่าสหายน้อยเปิดกิจการทั้งทีจะไม่มาอุดหนุนได้อย่างไรหนิงอี้ก็เชิญพวกเขานั่งแล้วบอกว่าที่จริงอ่ะร้านเนี่ยไม่ใช่ของข้าหรอกเป็นของเฒ่าแก่เนี่ยแล้วเขาก็เรียกแม่นางเนี่ยมาให้รู้จักแม่นางเนี่ยก็ออกมาต้อนรับแขกพิเศษทั้งสองแล้วก็บอกว่าคุณชายหนิงพูดถึงพวกท่านให้ฟังบ่อยๆวันนี้เป็นเกียรติที่ได้พบและนางก็ได้สั่งให้เด็กๆเนี่ยเตรียมของมาให้แขกทั้งสองคังเสียนจึงพูดขึ้นว่านี่แม่นางคนนี้คือคนรู้ใจท่านหรือหนิงอี้ก็ตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่เขากับแม่นางเนี่ยนั้นบริสุทธิ์ใจต่อกันจริงๆเฟิงหยวนก็ยกอาหารมาเสิร์ฟบอกว่าเป็นอาหารไข่เยี่ยวม้าที่เขาคิดค้นขึ้นมาใหม่ท่านฉินก็พูดว่าเนี่ยเขาได้ยินมานานแล้วว่าไข่เยี่ยวม้าเป็นอาหารใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในช่วงนี้คิดไม่ถึงว่าจะเป็นฝีมือของท่านท่านนี่ช่างมีความลับอะไรในตัวมากมายจริงๆ คังเสียนได้ชิมก็บอกว่าโอ้ยอดเยี่ยมมากเลยข้าสองคนได้ชิมอาหารมามากมายไม่เคยกินอะไรที่แปลกเช่นนี้มาก่อน หนิงอี้ขอให้คังเสียนช่วยตั้งชื่ออาหารจานนี้หน่อย คังเสียนก็ได้ให้ท่านฉินตั้งชื่อก่อนนะคะ เขาก็ตั้งชื่อไข่เยี่ยวม้าผัดกับผักจานหนึ่งบอกว่าอาหารจานนี้มีกลิ่นฉุนนิดหน่อยข้าให้ชื่อว่าอัมพันจูสุยแล้วกัน คังเสียนตั้งชื่อเมนูที่เป็นเต้าหู้สับ กับ ไข่เยี่ยวม้าจานหนึ่งบอกว่าเต้าหู้ขาวเหมือนรุ่งอรุณ ไข่เยี่ยวม้าเหมือนการสับเปลี่ยนของทิวาราตรีให้ชื่อว่าพิรุณยาวนาน ทุกคนก็ชมว่าดี ชื่อดีจริงๆ ภาพตัดมาที่เจ้ากรมฮั่นนะคะ กลับมาจากเรือนท่านฉินค่ะ ระหว่างทางเนี่ยก็เดินคุยกันมากับลูกน้องนะคะ ลูกน้องก็บอกว่าท่านเองเนี่ยก็มีใต้เท้าซ่งเป็นพวกอยู่แล้ว เท่ากับเป็นพันธมิตรกับราชครูแล้ว ทำไมยังต้องไปหวังพึ่งพิงท่านฉินอีกล่ะ เจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าเนี่ยอยู่ในราชสำนักมีเส้นสายเยอะไว้เป็นดี แล้วเขาก็กำลังจะเดินผ่านที่เหลาจู่จี้นะคะ ลูกน้องก็บอกว่าเอ๊ะที่นี่เป็นร้านของหนิงอี้ที่เปิดใหม่ แทนกิจการร้านผ้าสกุลซู พวกเขาเปลี่ยนมาขายไข่เยี่ยวม้า เพื่อหวังนำเงินไปแย่งใบจองจากร้านสกุลอูเจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าแล้วท่านปู่ทำไมถึงยอมล่ะ เขามองเข้าไปในร้านนะคะ ก็เจอท่านฉินกับราชบุตรเขย ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมสองท่านนี้ถึงมาสนิทสนมกับหนิงอี้ได้ สักพักค่ะหนิงอี้นะคะ ก็เดินออกมาส่งแขกพิเศษทั้งสองหน้าร้าน ก่อนกลับคังเสียนเนี่ยแวะดูรูปปั้นไข่เยี่ยวม้า ใบใหญ่หน้าร้านบอกว่าน่าสนใจมาก หนิงอี้ก็บอกว่าเนี่ยเป็นเครื่องหมายการค้าของเหลาจูจี้ที่ข้าออกแบบขึ้นมาเอง คังเสียนก็บอกว่าเครื่องหมายการค้าคืออะไร หนิงอี้ก็บอกว่าก็คือป้ายร้านค้านั่นแหละ คังเสียนจึงพูดขึ้นว่าป้ายร้านน่ะไม่ใช่ว่าเป็นเชือกสองเส้น ผูกกับแผ่นไม้แล้วผูกไว้แบบนั้นหรือเจ้ากรมฮั่นก็เข้ามาทักทายท่านฉิน ทำเป็นรู้จักกับหนิงอี้แล้วบอกว่าเนี่ยรู้จักกับสกุลซูเป็นอย่างดี น้องสาวเขาเป็นคนของสกุลซู ท่านฉินก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ ก็กลับไปค่ะ จากนั้นนะคะ ต่อจากนั้นเนี่ยเจ้ากรมฮั่นก็มาหาหนิงอี้ใหญ่เลยค่ะ ที่สกุลซูนะคะ เพื่อมาประจบเอาใจเขา เมื่อเห็นว่าหนิงอี้สนิทสนมกับท่านฉินนั่นเอง ก็เรียกเขาว่าเป็นลูกหลาน แล้วก็แทนตัวเองว่าเป็นลุงค่ะ ตอนนี้นับญาติแล้วนะคะ เขาก็ถามว่าหนิงอี้ทำอย่างไรถึงไปสนิทสนมกับท่านทั้งสองได้ หนิงอี้ก็บอกว่าข้าแค่ไปเล่นหมากล้อมกับเขาแล้วบังเอิญชนะเท่านั้นเอง เจ้ากรมฮั่นค่ะ ก็ขอให้หนิงอี้ช่วยส่งเทียบเชิญให้ท่านฉินแทนเขาหน่อย หนิงอี้ตรวจดูแล้วก็เห็นแผ่นทองด้านในจึงเอาออกมาบอกว่าเนี่ยของมีค่าเช่นนี้ท่านเก็บไว้ให้ดีเถอะ แล้วเขาก็ว่าเทียบเชิญนี้ข้าจะเป็นธุระให้ เจ้ากรมฮั่นแม้จะไม่พอใจที่หนิงอี้รู้ทัน แต่ก็ยังดีที่เขายอมช่วยส่งเทียบเชิญให้ ก่อนกลับไปหนิงอี้ก็บอกว่าเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันแล้ว ถ้าช่วยท่านแล้วท่านสามารถช่วยสนับสนุนข้าได้หรือไม่ เจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าได้สิ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เหวินชิงนะคะเหวินชิงมาบอกพ่อว่าเนี่ยเขาได้ยินว่าเหลาจูจี จูจี้ได้ยินว่าเหลาจูจี้ของหนิงอี้เนี่ยรุ่งเรืองมากดูท่าเขาจะเลิกกิจการผ้าไปขายไข่เยี่ยวม้าแล้วล่ะพ่อก็บอกว่าขายไข่เยี่ยวม้าจะได้เท่าไหร่กันเชียวพวกเราอะกำใยไหมในมือให้แน่นๆอีกไม่นานก็จะได้ตราประทับกลับคืนมาแล้วบ่าวก็เข้ามาแจ้งว่าเนี่ยเจ้ากรมฮั่นเชิญเหวินชิงไปพบนะคะ เมื่อเหวินชิงค่ะมาหาเจ้ากรมฮั่นแล้วแล้วก็มีฐานเอ๋ออยู่ด้วยเจ้ากรมฮั่นก็ให้หลานชายเนี่ยยกใยไหมเจียงเป่ยที่มีอยู่ในมือทั้งหมดให้กับฐานเอ๋อเหวินชิงก็ตกใจค่ะก็บอกเนี่ยถามฐานเอ๋อว่าเรื่องมันเป็นแบบนี้นะทางการต้องการผ้าบรรณาการเพิ่มมากขึ้นข้าเองอ่ะในฐานะเจ้ากรมขนส่งจัดการเรื่องนี้ย่อมไม่มีปัญหาแน่แล้วฐานเอ๋อก็บอกว่าเอ๊ะ ก่อนหน้านี้ท่านไม่ได้ตัดสินใจยกให้คนอื่นหรอกหรือเจ้ากรมฮั่นก็แก้ตัวไปว่าเนี่ยเขาอยากทำให้นางประหลาดใจเลยให้เหวินชิงอ่ะไปกว้านซื้อไหมมาเก็บไว้แล้วบอกว่าหนิงอี้อ่ะนะมีสหายมากมายการค้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาแน่ฐานเอ๋อก็บอกว่านี่ปกติท่านลุงอ่ะไม่ชอบสามีข้าแล้วสหายของเขาก็เป็นแค่เพื่อนกินดื่มไม่ใช่หรือ ไม่น่าจะมีอะไร เจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าสหายกินดื่มที่ไหนกันเล่า ไม่เช่นนั้นทุกคนคงอยากมีสหายเช่นนี้ และเขาก็บอกให้เหวินชิงตกลงเรื่องส่งมอบไหมกับฐานเอ๋อเองแล้วกัน เขาขอตัวก่อน เหวินชิงรีบตามท่านลุงออกไปแล้วบอกว่าเอ้าทำไมท่านทำแบบนี้ล่ะ เจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าที่ลุงทำเพื่อเจ้านะ เจ้าเป็นหลานแท้ๆของเขา เจ้าสู้หนิงอี้ไม่ได้หรอกเหวินชิงก็ถามว่าทำไมล่ะ ทำไมกันเขยแต่งเข้าบ้านนั้นมีความสามารถอะไร เจ้ากรมฮั่นก็บอกว่าหนิงอี้สนิทสนมกับขุนนางใหญ่แล้วก็ราชบุตรเขยย่อมไม่ธรรมดา แล้วบอกให้เหวินชิงวางมือจากเรื่องนี้ซะ แล้วเขาก็ส่งถุงเงินที่เหวินชิงเนี่ยเคยให้เขาเนี่ยคืนไปแล้วบอกว่านี่เจ้านับดูข้าเพิ่มให้เจ้าด้วย จากนั้นภาพตัดมาที่ร้านอาภรณ์ต้าชวนนะคะ เท่าแก่เฉียค่ะกำลังกุ้มใจที่หาใยไหมไม่ได้เลยพอโดนสกุลอูเนี่ยจองไว้หมดฐานเอ๋อก็เข้ามาหาแล้วก็บอกว่าเนี่ยอยากมาขอความร่วมมือ เท่าแก่เชียนะคะก็เข้าใจดีเพราะโดนสถานการณ์เดียวกันที่สกุลอูทำนะคะแล้วก็พยายามบีบร้านอาภรณ์อื่นๆเนี่ยด้วยการกว้านซื้อไหมในราคาสูงทำให้ร้านเล็กๆอย่างพวกเขาก็หมดหนทางด้วยเช่นกัน ฐานเอ๋อก็บอกว่าเนี่ยนางมีวิธีที่จะทำให้สกุลอูยอมคลายไหมออกมาได้ เท่าแก่เชียก็บอกว่ายังไงยังไงบอกมาได้เลย นางจึงพูดขึ้นว่าเนี่ยข้ามีไหมของเจียงเป่ยอยู่ในมือจำนวนหนึ่งยินดีขายให้ท่านในราคาที่ต่ำกว่าราคาตลาดท่านก็ได้ทำสัญญาคือทำเป็นหนังสือสัญญาซื้อขายกับเฒ่าแก่ร้านต้าชวนขึ้นมานะคะจากนั้นระหว่างกลับค่ะนางก็ถามพ่อบ้านเกิงว่าทางท่านเขยราบรื่นดีหรือไม่พ่อบ้านเกิงก็บอกว่าราบรื่นดีขอรับ จากนั้นนะคะหนิงอี้ค่ะก็ได้วางแผนให้แม่นางหยวนที่เป็นที่รู้จักของแขกที่มาหอชินเหมินมากมายเนี่ยแล้วก็ยังมีสี่สหายเพื่อนของเขานะคะช่วยกันปล่อยข่าวค่ะว่าเรื่องที่ปีนี้จะมีการเพิ่มผ้าบรรณาการแล้วตอนนี้ใยไหมของเจียงหนานก็ตกไปอยู่ในมือของสกุลอูหมดแล้วแต่ตอนนี้ที่ร้านต้าชวนของเฒ่าแก่เชียเนี่ยที่ได้ไหมมาจากเจียงเป่ยมาจำนวนหนึ่งพวกพ่อค้าร้านต่างๆก็หวังจะทำกำไรค่ะจากผ้าบรรณาการจึงได้รวมตัวกันที่จะซื้อไหมจากร้านต้าชวนนั่นเอง ภาพตัดมาที่อาชัยค่ะอาชัยนะคะก็มารายงานเรื่องทั้งหมดให้กับคุณชายอูรู้เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้ที่ร้านต้าชวนนะมีคนมากมายไปซื้อไหมเลยแม้กระทั่งเขยบ้านซูน่ะก็ไปซื้อด้วยคุณชายอูค่ะก็พอได้ยินก็บอกเชี่ยจินไปเอาไหมมาจากไหนกันนะอาชัยบอกว่าเป็นไหมของเจียงเป่ยคุณชายอูก็ว่าไม่ได้เขาจะไปซื้อของมาทั้งหมดเลยจะเอามาเป็นของตัวเองนะคะนี่พ่อเขาก็ห้ามไว้ค่ะบอกว่าเนี่ยเจ้าไม่คิดเหรอว่าทำไมเชื่อจินไม่เก็บไหมทั้งหมดไว้เองกับปล่อยขายก่อนหน้านี้ไม่มีใครรู้เรื่องไหมเจียงเป่ยว่าถูกขายซื้อไปอยู่ๆก็มาอยู่ในมือของเฉียจินได้คุณชายอูก็บอกว่าท่านพ่อคิดว่านี่เป็นอุบายงั้นหรือเฒ่าแก่สีก็เลยพูดขึ้นว่าเขาสืบมาได้ว่าไหมเจียงเป่ยนี้เดิมทีเป็นของบ้านรองสกุลซูแต่เจ้ากรมฮั่นกลับส่งมอบให้กับหนิงอี้เก่งว่าหากหนิงอี้กับเชื่อจินเนี่ยร่วมมือกันวางแผนเพื่อหลอกจะให้เราอยากได้ของงวดนี้ทางเราเองเนี่ยก็มีใยไหมพอแล้วควรที่จะอยู่นิ่งๆไว้รอดูดีกว่า อูเฉิงโฮนะคะก็บอกว่าข่าวนี้ของเจ้าเชื่อถือได้หรือไม่ เฒ่าแก่สีจึงพูดขึ้นว่าแม้ว่าเขาเนี่ยจะออกจากสกุลซูมาแล้วแต่เรื่องนี้ยังพอสืบได้บ้างพอว่าเรื่องนี้เฒ่าแก่สีพูดถูกนะไหมงวดนี้จำนวนไม่น้อยยังไงพวกเรารอดูไปก่อนแล้วกัน จากนั้นภาพตัดมาที่ร้านอาภรณ์สกุลอูนะคะสี่สหายของหนิงอี้เนี่ยก็ทำเป็นเข้ามาซื้อผ้าค่ะเขาก็บอกว่านี่ร้านอาภรณ์สกุลซูอ่ะปิดไปแล้วแต่ยังไงก็ต้องมาซื้อผ้านี้ เถ้าแก่สีก็ออกมาต้อนรับทั้งสี่อย่างดีบอกว่าเนี่ยต้องการผ้าแบบไหนให้บอกเขาได้เลยพวกสี่สหายต่างก็เล่าเรื่องหนิงอี้จงใจให้เถ้าแก่สีได้ยินว่าเนี่ยหนิงอี้นะเพื่อที่จะต้องการไหมของร้านต้าชวนน่ะนอกจากจะปิดร้านสกุลซูไปหมดแถมยังไปกู้เงินเถื่อนมาด้วยจากนั้นค่ะเซินเหมี่ยวก็เอาเงินไปจ่ายเถ้าแก่สีแล้วแอบเอาจดหมายนัดที่หนิงอี้เขียนบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาให้เถ้าแก่สีไปหาที่เหลา จูจี้เถ้าแก่สีเห็นนะคะก็เลยรีบออกไปจากร้านทันทีค่ะ ลี่ผินนะคะก็แกล้งพูดเสียงดังให้เด็กในร้านได้ยินว่าเอ๊ะเถ้าแก่สีจะรีบไปไหนนะรีบไปจนไม่ทักทายกันเลยเด็กในร้านพอได้ยินนะคะก็รีบไปบอกคุณชายอูเลยค่ะ ภาพตัดมาค่ะเถ้าแก่สีมาหาหนิงอี้ตามนัดนะคะเขาก็ถามว่ามีอะไรก็รีบพูดมาหนิงอี้ก็บอกว่าใจเย็นๆนั่งลงก่อนก็ได้เถ้าแก่สีก็บอกว่าอย่าเสียเวลาเลยคุณชายอูดีกับข้ามากท่านไม่ต้องมาเกลี้ยกล่อมข้าหรอกหนิงอี้ก็บอกว่าดีท่านน่ะเป็นคนมีคุณธรรมเหลือเกินอูฉีหาวดีกับท่านไม่น้อยแล้วหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยซูฐานเอ๋อไม่ดีกับท่านหรอกหรือข้าเห็นท่านแล้วก็อยากจะชกคืนสักหมัดแต่ก็เห็นว่าท่านคงจะลำบากแล้วเลยเปลี่ยนใจไม่ชกดีกว่าแล้วเขาก็บอกว่าไข่เยี่ยวม้านี่ให้ท่านเป็นของขวัญ เถ้าแก่สีก็บอกว่าของเนี้ยข้าไม่เอาหรอกเก็บไว้ให้พวกเขยแต่งเข้าบ้านอย่างพวกเจ้าเถอะแล้วเขาก็ออกมาค่ะซึ่งมันก็พอดีกับที่รถม้าของคุณชายอูก็ตามมาเจอพอดีนะคะเถ้าแก่สีรีบวิ่งตามรถม้าไปบอกว่าท่านเข้าใจผิดแล้วฟังข้าอธิบายก่อนคุณชายอูค่ะก็บอกว่าเนี่ยข้างนอกพูดกันหนาหูว่าหนิงอี้ไปกู้เงินเถื่อนมาเพื่อจะให้ได้ไหมของต้าชวนเจ้าเนี่ยช่วยพวกเขาถ่วงเวลาข้าได้เยอะเลยนะแล้วก็บอกเถ้าแก่สีว่าเจ้ากลับสกุลซูไปเถอะแล้วเขาก็สั่งให้รถม้าไปเลยค่ะ แต่ทั้งหมดนี้นะคะมันก็เป็นแผนการของหนิงอี้นั่นเองที่จะทำให้เถ้าแก่สีแล้วก็คุณชายอูแตกคอกันแล้วค่ะและยังช่วยให้คุณชายอูเปลี่ยนใจที่จะชิงไหมจากร้านต้าชวนมาให้ได้ด้วยนะคะ ภาพตัดมาที่ร้านต้าชวนเลยค่ะเถ้าแก่จากหลายร้านก็มาติดต่อขอซื้อไหมจากเถ้าแก่เชียร์แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะให้ราคาสูงเลยนะแต่เถ้าแก่เชียร์ก็บอกว่าต้องขออภัยใบจองไหมเนี่ยค่ะได้ปล่อยไปแล้วคนอื่นๆก็ถามว่าปล่อยไปให้กับใครล่ะเถ้าแก่เชียร์ก็บอกว่าข้าเปิดเผยชื่อคู่ค้าไม่ได้ คุณชายอูค่ะก็เข้ามานะคะแล้วก็ถามเถ้าแก่เชียร์ว่าคนที่ซื้อไปคือหนิงอี้ใช่หรือไม่เถ้าแก่เชียร์ก็บอกว่าหนิงอี้ถึงกับยอมไปกู้เงินมาเพื่อเอาใบจองไหมนี้ให้ได้แล้วเขาก็ให้ราคาที่สูงมากเลยจนข้าไม่อาจปฏิเสธได้ราคาสูงขนาดที่ว่าคุณชายอูคงไม่สามารถจะสู้ได้ คุณชายอูพอได้ยินค่ะก็เลยพูดขึ้นว่าหนิงอี้เขาจ่ายแค่มัดจำใช่ไหมล่ะเฒ่าแก่เชี่ยก็บอกว่าหนิงอี้ยอมจ่ายมาเต็มจำนวนแล้วคุณชายอูก็บอกว่าข้าไม่ปิดบังท่านแล้วกันข้าจะไม่ยอมให้หนิงอี้ทำการค้าผ้าบรรณาการได้ถึงเวลานั้นเนี่ยเขามายกเลิกสัญญากับท่านจะทำอย่างไรแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยไม่ว่าหนิงอี้จะซื้อในราคาเท่าไหร่เขาจะให้สูงกว่า2เท่า ภาพตัดมาที่ร้านไหมสกุลหลี่นะคะพ่อบ้านเกิงค่ะก็ได้เข้ามาพบเฒ่าแก่หลี่ที่กำลังคุยกับลูกน้องเรื่องที่ขายไหมให้สกุลอูพ่อบ้านเกิงเข้ามานะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ย สกุลอูอ่ะเพื่อต้องการกิจการผ้าบรรณาการได้คิดจะใช้แผนส่งสาวงามไปให้ใต้เท้าทรงแต่ตอนนี้กลับร่วงเกินใต้เท้าทรงแล้วไม่รู้ว่าสกุลอูจะยังได้กิจการผ้าบรรณาการมาหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เฒ่าแก่หลี่จึงพูดขึ้นว่าเอ๊ะท่านเป็นใครกันพ่อบ้านเกิงก็บอกว่าเนี่ยเจ้านายเขาอยากพบท่านจากนั้นค่ะหนิงอี้ก็เข้ามาเลยนะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยครั้งก่อนที่ข้าเคยประกาศไว้ว่าจะรับซื้อไหมต่อจากสกุลอูในราคาสูงกว่า10เท่าตอนนี้ไหมขึ้นราคาแล้วข้ายินดีที่จะให้ท่านเพิ่มอีก5เท่าหากท่านยอมยกเลิกสัญญากับสกุลอูมาขายให้ข้า เฒ่าแก่หลี่ฮะ15เท่าอย่างนั้นหรือแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจนะคะก็เลยแกล้งพูดไปว่ายังไงเขากับสกุลอูเนี่ยมีสัญญาต่อกันเขาทำการค้าย่อมถือสัญญาเป็นใหญ่ หนิงอี้ก็บอกว่าตามข้อตกลงเดิมข้ายอมที่จะจ่ายค่าละเมิดสัญญาและให้ราคาสูงกว่า15เท่าแล้วเขาก็ให้พ่อบ้านเกิงนำเงินออกมาโชว์ค่ะพ่อบ้านเกิงนะคะนำเงินตำลึงที่ใส่ห่อมาเป็นจำนวนมากเนี่ยออกมาเทให้เฒ่าแก่หลี่มั่นใจว่าหนิงอี้มีเงินพอที่จะซื้อแน่ๆหนิงอี้ฝากไปบอกร้านอื่นๆด้วยว่าเขายินดีที่จะรับซื้อในราคานี้ทุกเจ้ารับหมดไม่เว้นแล้วเขาก็กลับออกไปนะคะโอ้จบตอนที่11แล้วค่ะตอนนี้หนิงอี้นะคะกำลังใช้เลขกลในการเอาชนะแล้วก็ทำให้สกุลอูค่ะถึงกับขั้นล้มละลายเลยนะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่12นะคะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ